โอ้ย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 โดนลุมโดนลุมโดนลุม
อ๋อพอไม่วิ่งค่ะพอไปให้อาหารเนาะ
โอ้ยมีทั้งตัวเล็กตัวน้อย เจอป่ะยาย
เข้าได้นะคะ
เข้าได้เหรอ เข้าไปถ่ายรูป นี่น่ารักจังอ่ะ
จับได้ห้ามอุ้มนะคะ
ไม่อุ้มอ่ะกลัวเขาเลีย
อ๋ออ่ะ
อุ้ยอันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
เอาพอพอพอ
2-3 เดือนเหรอ โอ้โห
พอโดนแล้ว พอกลัวแล้ว
นี่น่ารักอ่ะน่ารัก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 
พออ่ะพอจับไหมพอป้อนไหม
น่ารักมากเลยอ่ะดูสิ3 เดือนอะไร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 โอ้ยลุมน้องลุมน้อง
โอ้โดนลุมแล้ว
โอ้ยเขาลุมน้องแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
เขาลุมน้องเขาลุมน้อง อุ้ยตัวนี้กำลังท้องแน่เลยอ่ะ เนี่ยตัวนี้ท้องอุบอุ้ยเลยหนูโอเคหนูให้กินอีกหน่อยท้องท้องท้อง
จะแจ้ดูปัดจะแจ้ป้อน
นี่น้องมีลูกน้องมีลูก โอ้โห น้องมีลูกอ่ะ น่ารักจังเลย
หมดแล้วบอเบ๋
เอาตัวนั้นทำไมมีปลอกคอ
เอาชนกันแล้วชนกันแล้ว
มันทับหนู น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเอาแล้วเอาแล้วโดนเกาะแล้วโดนเกาะแล้ว
หมดแล้ว พอกลัว ไม่กลัวหรอก
กลัว
จะไปเล่นเสือโอ้โห อ่ะกลัวแล้ว
เออน่ารักโดนลุมเลย
อ่ะเดินออกไปเดินออกไป
เนี่ยตัวเนี้ย อุบอุ้ยเนี่ย
ชอบตัวเล็กเหรอ
ตัวท้องเนี่ยอุบอุ้ยอุบอุ้ยอุบอุ้ย
นี่ไงตัวเล็กอยู่นี่
น่ารัก
โอ้ย
เอาตัวนี้สีไม่เหมือนเพื่อนเลยโอ้
โอ้ย บอกไม่กลัว กลัวทำไมอ่ะ
อะไรอันนี้ก็ท้องเหรอ
รูปหัวน้องเบาๆเลยอย่ากัดขานะ
อุ้ยอันนี้ท้องใหญ่เนี่ยเขาจะออกกี่ตัวนี่ทีนึงอ่ะท้องใหญ่ขนาดเนี้ย
ถ้าท้องใหญ่อย่างนี้4 ตัวค่ะ
4 ตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปาดตุ๊
มีอาหารน้องลงหน่อยนะคะพี่
ระวังน้องลุมระวังน้องลุมลุมเลยทีนี้น่ะเห็นไหม
หยิบทีละชิ้นลูกที
โอ้โห ท้องนี่4 ตัวใหญ่มากเลย
จริงเปล่า ไม่ได้จริงนะ ต้องให้เองนะป้าไม่ช่วยนะ
ยังไม่ทำเลย
โดนลุมแล้วโดนลุมอีกแล้วโดนลุมอีกแล้ว
ข้ามไป
เอาโดนลุมน้องไม่กล้าให้เลยเอา <laughs> น้องหลบเลย